นายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยพร้อมด้วยนักกีฬาผู้ฝึกสอนและเจ้าหน้าที่ของสมาคมร่วมถวายพระพรชัยมงคลสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ พลเอกเดชาเหมกระศรีประธานสหพันธ์จักรยานแห่งอาเซียนหรือ ACF และนายกสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 3 มิถุนายน 2567 ณ สมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยหัวหมากค่ะ พร้อมกันนี้นายกสมาคมกีฬาจักรยานได้กล่าวถวายพระพรโดยมีโกเมศสุขประเสริฐนักกีฬาจักรยานทีมชาติไทยเจ้าของแชมป์จักรยาน BMX ชิงแชมป์เอเชีย 3 สมัยติดต่อกันซึ่งได้ตั๋วไปแข่งขันโอลิมปิกปารีสเกมนะคะรวมทั้งผู้ฝึกสอนจักรยานและเจ้าหน้าที่ของสมาคมกีฬาจักรยานร่วมในพิธีและร่วมลงนามถวายพระพรค่ะ